นิทานอีสปเรื่องกระต่ายกับเต่า เมื่อหลายศตวรรษ500 ปีกว่าแล้ว กระต่ายตัวหนึ่งท่องไปอยู่ตามยุทธจักร ท่องไปท่องไปเดินไปวิ่งไปจนกระทั่งมาเห็นเต่าตัวหนึ่งที่คลานตัวตายตัวตาย ช้ามากมันก็เลยพูดขึ้นว่าเจ้าเต่า เจ้าเต่า มาแข่งกับฉันมา เจ้าเต่าจึงตอบว่าได้สิเจ้ากระต่าย มาละเส้นชัย กระต่ายจึงบอกว่าเส้นชัยก็นู่นต้นไม้ใหญ่นู่นไง อ้าว ถ้างั้นเริ่มเลยนะ ว่าแล้วเจ้ากระต่ายก็วิ่งไปอย่างรวดเร็ว ขณะที่เต่าก็ยังคลานตัวใต้ตัวใต้ตัวใต้ไปอย่างช้าช้า จนมาถึงกระต่ายตัวหนึ่งกระต่ายตัวนั้นก็ เห็นต้นไม้ต้นหนึ่ง แลไปเห็น หันหลังไปดูเต่าโอ้มันไกลนะ ของีบสักหน่อยดีไหมเรา กระต่ายจึง นอนเข้าไปในต้นไปนอนต้นไม้ใต้ต้นไม้ใหญ่นั่น แล้วก็เผลอหลับไปช่วง2 ชั่วโมง พอรู้ตัวอีกที เต่าตัวนั้นก็ กำลังจะถึงต้นไม้ใหญ่ก็คือเส้นชัยนั่นเองกระต่ายจึงรีบวิ่งอย่างสุดชีวิต แต่ก็ไม่ทันเสียแล้วเสียแล้วกระต่าย ก็แพ้เจ้าเต่าในที่สุด ทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าประมาท อย่าดูถูกคนอื่นให้จำไว้ ให้ เราระวังอย่าประมาท กับตรงเตือนสติของเราเอาไว้ดีๆทำ ทุกอย่างที่ทำให้เราจงระวัง ป้องกันตัวเอง เตือนสติของเรา อย่าอยู่ในความประมาท ขอให้ทุกท่าน จงโชคดีมีชัยและมีความสุข ในการทำงานครับผม